สวัสดีครับวันนี้เรามาติดตามผลงานสมแดงนะครับผู้ที่เอามาใช้ใช้กับก้ายางพลานะครับเขาเพาะก้ายางพลานะครับก่อนใช้เป็นยังไงและหลังใช้เป็นยังไงเรามาถามดูเจ้าของสวนกันนะครับสวัสดีครับน้องครับครับเราเป็นคือก้ายางของน้อพ่อเม่์โมเม่นจ้าครับเราในน้ำเสือนะ้ครับอี่ใส่ในเสือไหนที่ทานที่อยู่ใส่ครับคืเสื่ออัมพอนปทุมโยจ้าตอนนี้อยู่อ่างหนองปลาไหล อำเภอปวกแดงไม่น้ำคูจ้าเก็ดกายางอยู่น้องเนาะจ้าครับอันนี้คือยางของหนาหมดเลยเนาะแม่นครับอันนี้พ่นสมแดงไปจักเทียหรอครับสองเทียสองเทียโอ้ใบมันเข้าดีเนาะก้อนก้อนก้อนใส่เป็นยังไงครับก้อนใส่ใบมันกรเป็นใบงิกใบบอสซีนใบบะการเบิ้งเลยครับเบิ้งเลสมแดง อันนี้คือมันหุบนี่คือยังไงครับนี่อันนี้มันมันทำแล้วใบมันสินอนโอ้เกิดเ็นนนอนคือคนนี่นอนใช่แล้วมเาใบมันกระตางกระตานกระซึนอ๋อครับนี่เวลามันหุบมองแล้งเนาะครับนี่เบิ่งกันได้ครับเป็นชายางแม่นเบ็ดเลยเริ่มต้นใส่สมแดงนะครับนี่ลองเบิ่งครับสมแดงเขาเป็นยังไงนะครับกับกาญยายนะครับใบมันเงาง่ามต้นซืึนเนาะมันไดเนี่ครับมันไดทั้งต้นเนาะมันได้ทั้งต้นทั้งใบครับนี่ ตั Teraz, like วดูดการใส่สมแดงเป็นยังไงเรลองแนะน้ำกับคนที่เขาเห็นยางขึ้นกันคนไหนอยากหูกับใส่ลองเบิ้งจต่เนี่ยจะใส่มาขีดสองเสียมันก็ดีกว่าเก่าอยู่มันแต่อยู่นอกเริ่มใส่มันก็ดีก่อนของใส่มาตะกอนมันก็ได้ทั้งต้นทั้งใบวิธีใส่ก็บ่ยากจ้าวิธีใส่ก็น้ำยี่สิบเล็ดตอนยี่สิบทีซี่ ฟองสบแดงยีซครับส่วนเป็นผงนี่เพื่อสอนหนึ่งส่วนเป็นผงกับสอนหนึ่งตอนนั้นยีชปดในผสมกันจ้าครับฉีดอาทิตย์เทียฉีดอาทิตย์เทียอันนี้ก็ฉีดมาสองเทียก็ว่ามันได้ผลดีขึ้นแน่พรเก่าครับพระทับใจนไน้ครับเปอร์เซ็นต์ครับเกหาเปอร์เซ็ตเรื่องใส่ใไปเรื่อยๆกัว่ามันจะได้ร้อยไละครับแมนบอโอเคบอนนบครับ โอเคอยู่น้าครับขอขอบคุณครับขอมุ่นดีๆครับครับจุูของสวนนะครับท่ายายนะครับใส่ขอมุ่นนะครับจ้าสมแดงรู้จักไม่รู้จนใครรู้จักเราคนนั้นโชคดีสวัสดีครับ